สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ เพื่อนจำได้ไหมว่า น่าจะ หลายอาทิตย์แล้วล่ะนะหลายอาทิตย์แล้วที่ทางการไทยเขาสั่งปิด ศูนย์เรียนรู้ของ เด็กพม่านะ ศูนย์เรียนรู้เด็กพม่ามีเยอะนะมีเยอะหลายหลายจังหวัด นะน่าจะเป็นสิบสิบแห่งที่ว่า จังหวัดที่มีแรงงานพม่าเยอะนะเขาก็มีศูนย์เรียนรู้ของเด็กพม่านะฮะ NGO ก็เป็นคนออกเงินแล้วก็ มาเช่าสถานที่สร้างโรงเรียนให้เด็กพม่าเนี่ย เด็กแรงงานพม่ามาเรียนรู้ ภาษาไทยเรียนรู้ภาษาพม่านู่นนี่นั่นบาบาเนี่ยนะ เขาก็ไม่ได้อาศัยเงินของคนไทยหรือรัฐบาลเลยเขาก็ออกเงินกันเองเพื่อจะให้เด็กมีความรู้นะฮะ อ่านออกเขียนได้ประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ว่าดีนะแต่ว่ามันมีเรื่องดราม่า มีอยู่มาวันหนึ่ง เด็กๆนักเรียนเนี่ยมันก็ร้องเพลงไทยอ่ะร้องเพลงชาติไทยปุ๊บ ร้องเพลงชาติไทยต่อหน้าเสาธงไทยนะเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็ไปร้องเพลงชาติพม่าอีกมันเลยกลายเป็นดราม่าไอ้พวกคิดลบเขาบอกเฮ้ยนี่ประเทศไทยมึงมาร้องเพลงชาติพม่าได้ไงวะเฮ้ยมึงจะยึดประเทศไทยเหรอ ก็เลยเกิดการดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะบาบาบาไอ้รัฐบาลไทยก็บ้าจี้ไปสั่งปิดเขา ปิดศูนย์เรียนรู้เด็ก ทันทีเลยนะฮะ จริงๆนะฮะคุณก็ต้องควบคุมเขาก็ไปสั่งเขาได้บอกเฮ้ย คุณไม่สมควรจะร้องเพลงชาติคุณนะมันไม่เหมาะสมเพราะว่าที่นี่ประเทศไทยแค่นี้ก็จบ คุณน่ะ ให้นโยบายเขาได้นะฮะเพราะว่าอยู่ประเทศเราเขาต้องเชื่อฟังเราอันนี้คุณไปสั่งปิดผมว่ามันไม่ดีเลยต่อทุกฝ่ายเลยเด็กมันก็มีความรู้มันก็เป็นเด็กโง่อันนี้ก็กลายเป็นเด็กหลังเขาไม่รู้ภาษาก็กลายเป็นแรงงานนอกระบบอีกแล้วอีกเรื่องนึง ต้องชื่นชมสสพรรคประชาชนที่อภิปรายในรัฐสภานะ เรื่องแรงงานพม่าตอนนี้มันมีอยู่ที่ประเทศไทยนี่อยู่7ล้านคน7ล้านคนเนี่ยอยู่ในระบบเนี่ยประมาณ2ล้านคนในระบบหมายว่ามีบัตรแรงงานเสียภาษีโดยถูกต้อง เข้าประกันสังคมนู่นนี่นั่นเอาเงินเข้ารัฐบาลเนี่ยถูกกฎหมายนะ2ล้านคนแล้วอีก5ล้านคนเพื่อนอยู่นอกระบบหมด นอกระบบหมดแล้วเราอ่ะประเทศไทยสูญเสียมหาศาลนะเพราะว่าเขาอยู่นอกระบบเขาไม่เสียภาษีไง ไม่เสียหาเสียเหวแต่ว่าเวลาเขาเจ็บป่วยมาเราก็ต้องดูแลอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาแรงงานต่างด้าวเข้าระบบเนี่ยอีก5ล้านคนเนี่ยเพราะตอนนี้มี7ล้านเนี่ยอยู่ในระบบ2ล้าน นอกระบบ5ล้านแต่ถ้า5ล้านคนเนี่ยเอามาเข้าระบบเนี่ยประเทศไทยจะมีรายได้มหาศาลนะเนี่ยประมาณ600,000 ล้านบาทต่อปีเลยนะเนี่ย ทำเงินได้600,000 ล้านบาทต่อปีเราจะได้ภาษีเยอะแยะไปหมดเนี่ย แล้วก็โอ้เยอะฮะได้ทั้ง ประกันสังคมได้ทั้งนู่นนี่นั่นเยอะนะฮะเพราะว่าถ้ามันเข้าระบบเราควบคุมได้ไง มันไม่ใช่การ เสียกรุง ครั้ง สุดท้ายหรืออะไรที่ไอ้พวกคิดลบไอ้พวกบ้าๆบอๆมันวิจารณ์เอาเข้าระบบดีแล้วเราควบคุมเขา ไม่ใช่ให้เขามายึดเมืองเพราะว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่า แรงงานพม่าเราขาดไม่ได้ ตอนนี้อยู่ในประเทศไทย7 ล้านคนเนี่ย ดูที่ผิดกฎหมายทั้ง5 ล้านคนน่ะแทนที่คุณจะเอาเข้าระบบให้มันดีๆ แล้วคุณก็อ้างว่าเฮ้ยเอาคุณจะให้มันมายึดเมืองมันจะยึดเหี้ยอะไรแม่งคนไทยมันไม่ทำงานไอ้งานแบบแรงงานที่ว่าใช้แรงงานอย่าง ประมงแรงงานนู่นแรงงานนี่ที่มันใช้แรงงานอะไรนี่อย่างโรงน้ำแข็งผมเห็นนี่พม่าคนไทยมันไม่ทำ คนไทยมันทำที่ไหนล่ะคนไทยแม่งผมไม่ได้ว่าคนไทยนะผมคนไทยคือมันเลือกงานไงเอาง่าย ขนาดให้500ยังไม่ทำเลย ผมเคยจ้าง คนไทยเนี่ยมาจ้างให้500ให้ทำนู่นมันไม่ทำมันบอกขอ700ดูดิคนไทยเนี่ย ก็นี่แหละครับแล้วพม่านะโหถ้าให้500มันแทบจะกราบตีนเราเลย เพราะแรงงานพม่ามัน300 330 350จะบอกให้ ปฏิเสธไม่ได้ฮะแรงงานพม่านี่สำคัญมากครับไปดูนี่ซอยบ้านผมเนี่ยซอยวัสดุเนี่ยพม่าทั้งนั้น เขาก็โอเคเขาก็ทำมาหากินเขา ก็ดีอ่ะเขาก็เสียภาษีเขาก็เข้าระบบเขามาถูกกฎหมาย เอาเข้าระบบดีแล้วแล้วทำไมพวกคุณมาต่อต้านบ้าบอคอแตก พอสส พรรคประชาชนไปอภิปรายว่าเฮ้ยให้เอาเข้ามาเข้าระบบเนี่ยก็ไปด่าเขาหาว่ามึงขายชาติเหรอมึงจะเอาให้เขามายึดเมืองเหรอมึงจะยึดเมืองพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเขาเอาเข้าระบบมันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว7 ล้านคนเนี่ย มันเดินตามถนนนะ5 ล้านคนนี่มันผิดกฎหมายนะมึงก็เอาเข้ามาดิ เข้ามาเข้าระบบมันจะได้เสียภาษีเราได้เงินเป็นเท่าไหร่เนี่ยคำนวณมาเนี่ยเป็นโอ้เป็นแสนแสนล้านเนี่ย600,000 กว่าล้านบาทเนี่ยเข้าระบบเนี่ยภาษีเนี่ย แล้วทำไมไม่ดีอ่ะ นี่แหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้คนบางจำพวกเนี่ยมันชอบคิดลบ มันเกลียดไอ้พรรคประชาชนพอพรรคประชาชนมันอภิปรายแล้วแม่ก็ด่าด่าด่าทุกอย่าง มันไม่ฟังเหตุผลเลยว่า มันมีแต่ได้กับได้ครับถ้าเอาเขาเข้าระบบเราควบคุมได้หมดอย่างโรงเรียนเด็กเล็กเนี่ยเราควบคุมเขาได้หมดไม่ใช่ว่าสั่งปิดเขาปิดเขาทำไมเพื่ออะไร มันก็ยิ่งทำให้เขา กลายเป็นผักมิตรไปเป็นศัตรูอ่ะ อันนี้ผมพูดกลางๆนะผมก็ มีลูกน้องเป็นพม่าเยอะเหมือนกันมันก็ดีนะขยันขยันชิมหายเลย ปกติค่าแรงมัน330ใช่ไหมผมให้มัน500นี่มันทำตายเลยทำถวายหัวเลย แล้วคนไทยให้500มันไม่ทำอ่ะ มันไม่ทำเอา700อ่ะค่าแรงอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วก็เก็บมาเล่าฮะเพราะว่าผมอยู่ในวงการ แรงงานเหมือนกันนะก็ใช้แรงงานใช้ประจำเหมือนกันนะ ก็ผมเห็นด้วยกับ ฝ่ายค้านนะพรรคประชาชนให้เอาแรงงาน ต่างด้าวเนี่ยเข้าระบบให้หมดเราจะได้ภาษีอย่างมหาศาลนะแล้วเราควบคุมได้นะควบคุมทั้งหมด ทั้งโรคติดต่อทั้งนู่นนี่นั่นควบคุมได้หมดว่ามันเรารู้ไงว่าไผเป็นไผใช่ไหมล่ะ อย่าไปคิดลบเลยครับนะครับโอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับสวัสดีครับ